ใครยังไม่เห็นรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นให้ว่ายังไม่เห็นตัวไหนส่วนไหนเดี๋ยวจะได้เพราะว่าอาจารย์น่าจะให้เป็นคนแรก ถูกไหม หลังหวยออกเลย หลังหวยออกให้ไปตัวเด่น แล้วก็วันต่อมามาให้ชุดไฟฟ้า นะครับ ใครยังไม่เห็นตัวไหนลองพิมพ์ให้เห็นหน่อยหรือคนเห็นแล้ว นะครับ พิมพ์หน่อยนะครับทุกคน การสื่อสารเนาะมันนะเฟซออนไลน์มันเป็นการสื่อสารสองช่องทาง นะครับเป็นทั้งผู้สื่อและผู้รับนะผู้สื่อก็คือบางทีอาจารย์พูดเป็นผู้สื่อ นะถ้าเป็นผู้รับก็คือทุกคนเม้นมาเราก็เป็นผู้รับจากการสื่อสาร นะเพราะนั้นทุกคนเป็นทั้งผู้สื่อและผู้รับก็ช่วยเม้น มาให้ดูเพื่อจะได้เช็คระบบด้วย นะครับเข้าใจว่าระบบสัญญาณมันเน็ตหลุดก็เว้าอยู่ผู้เดียวผู้เดียว นะออกไปก็ไม่เห็นกันยังสี่นะเข้าใจไหม <laughs> นะยังไม่เห็นรัฐบาลกัน นั่นก็แสดงคน ก็ไลฟ์ให้หลายครั้งสองครั้งมั้งเนาะ อยู่ต่างจังหวัด หวยออกวันที่ 17หวยออกวันที่17วันที่18จัดให้วันที่18จันทร์อังคารพุธ แล้วก็วันศุกร์ ก่อนเดินทางวันศุกร์ที่เท่าไหร่ วันศุกร์ที่19 20จะประมาณนั้นนะครับให้ไปหลายครั้งนะเดี๋ยวจะมาเทียบ ให้อีกทีหนึ่งนะ เพราะนั้นนะครับให้ฝากติดดาวเพจบางคนว่าติดตามแบบไหนไม่เห็นนะเมื่อวานเหมือนกันฮานอยไม่เห็นค่ะ จะโดนบล็อกไม่ต้องเห็นตลอดชาติ ไม่เห็นก็หมายความว่าคุณเห็นในเพจในเฟซของตัวเองใช่ไหม นะถ้าคุณจำเพจได้เคยมาส่องไหมพิมพ์นะตัวแว่นๆแล้วก็ค้นชื่อเพจ แล้วมันก็จะมีคำว่าตั้งค่าการติดตามเป็นรายการโปรดอันนั้นก็เห็นถ้าไม่เห็นก็คือมาส่องเพจส่องเฟซเห็นไหม มาเลื่อนดูในสิไม่ใช่ว่าจะให้มันผ่านเฟซเราได้ไงมันไม่เป็นเพื่อน นะเพจมันไม่เหมือนเพื่อน กันเนี่ยถ้าเราไม่มีส่วนร่วมถ้าเราเป็นเพื่อนกันในส่วนตัวใช่ไหม เพื่อนส่วนตัวนะบางทีบางครั้งคนเพื่อนเยอะมันก็ไม่เห็นเนี่ยบาง 5,000 คนอย่างเงี้ยอาจจะขึ้นบางคนเพื่อนน้อยอันนั้นพูดถึงเพื่อนแต่เพจเนี่ยนะครับ หมายความว่าเรามีส่วนร่วมในเพจตั้งค่าการติดตามที่เห็นทุกครั้งอาจจะเป็นเพราะเพื่อนมาถูกใจหรือแชร์หรืออะไรเราถึงเห็นอันนี้คือเพจนะครับ นะแต่มันก็มีปก เวลาลงโพสต์ไปเนี่ยเรากดที่โปรไฟล์ นะครับที่อาจารย์ลงมันเห็นผ่านหน้าเฟซเรากดที่โปรไฟล์รูป โปรไฟล์เฟซมันก็จะเข้ามาในเพจมันจะเห็นเนี่ยปกเพจมีรูปโปรไฟล์ นะครับมันก็จะมีหน้าแรกโพสต์กิจกรรมอะไรต่างๆนะมันจะมีเมนูอยู่ แล้วก็กดหน้าแรกก็ได้หรือกดดูที่เมนูโพสต์ นะเลื่อนดูอันนี้มันจะเห็นเขาเรียกว่ามาส่อง นะครับนะ มาส่อง นะมันถึงจะเห็นเด้อ ที่ไม่เห็นโอ้ยก็ไม่เห็นแล้วเนาะอยู่สื่อเสียงเห็น อ่ะรัฐบาลนะครับนะให้วันแรกตั้งแต่หวยออกครั้งแรกอาจารย์ให้ตัวนี้นะหวยออกวันที่17นะ ถูกไหม ให้เป็นคนแรกเลย พอหวยออกวันที่17ปุ๊บอาจารย์ให้ตัวนี้ นะเดี๋ยวจะมาขยายความในสูตรของเด่น7และ1ก็เลยมาให้ใบฟ้านะครับทุกคนยังไม่เห็นจะได้เห็น รัฐบาลเนาะ นะ แล้วมาให้ชุดนี้ น่าจะเกลื่อน YouTube แล้วนะครับ เห็นไหม แถว1เด่น1ก็มีอยู่3หางเด่น7มันมีอยู่3หางเห็นไหมทุกคน ถูกไหม นะใครดูไลฟ์สดก็น่าจะรู้ว่า เคยติดตามน่าจะรู้อยู่ว่าเลขเด่นของอาจารย์มันตัวไหนนะสังเกตชุด3ตัว นะครับสังเกตชุด3ตัว3หาง นะ มันเป็นไปได้ทั้ง1และ7เพราะว่ามันรวมบนล่างเด็ แต่บนก็มาล่างได้ล่างก็มาบนได้มันอะไรมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ และนะมันก็จะมา ชุดนี้ นี่คือชุดรวยนะใครติดตามน่าจะรู้ให้เล่นเลขท้ายเลข3ตัวอาจารย์ก็บอกว่า นะตัวที่เน้นนะฟังจากปากนะมันจะมีมันเป็นไปได้ทั้งหาง1หาง2หาง3เป็นไปได้หมดแต่นะส่วนตัวนะ ชอบอยู่หางตัวกลาง มันมีตรงกับเลขฝันของอาจารย์นะใครยังไม่เคยเห็นเลขฝันนะพิมพ์มาแล้วจะให้ขึ้น จำชุดนี้ไว้ นะครับจำชุดนี้ไว้นะ ใครยังไม่เคยเห็นเลขฝันที่ฝันที่ไปทำบุญที่ต่างจังหวัดที่กาฬสินธุ์นี่แหละ นะครับนะน่าจะไลฟ์สดให้อยู่นะครับ ไปมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะอำเภอ กำมะลาไสยและอำเภอฆ้องชัยกาฬสินธุ์นะครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะอาจารย์ก็ไลฟ์ให้ อยู่นะ ก็ ใครยังไม่เห็น เห็นไหมคุณสอนนรินทร์เลขฝันอาจารย์นะตามนั้นแหละ ไม่ต้องขึ้นมั้งเนาะเดี๋ยวมันจะดังเด้แต่ว่าทำลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู มันก็อยู่ในชุดรวยทั้งหมดนะที่อาจารย์ซื้อเนี่ย เดี๋ยวนะ มันอยู่ต่างจังหวัดมันหายากพี่น้อง <laughs> มันไม่ได้ถ่ายเด้อเบิ่งออกว่าล่ะนี่ มันอยู่ต่างจังหวัดไหมมันไม่มีชุดใหญ่ อันนี้คือลอตเตอรี่ โอ้ ก็มีอีกอยู่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่ม ทะเบียนรถ จริงๆซื้อทุกงวดละ789มันไม่มี ก็เลยได้ตัวนี้แทนนะ ซื้อว่าไก่มันบินชนไหมช่วงจะกลับมากรุงเทพนี่แหละประมาณ6 โมงกว่าจะ7 โมงมันมืดนะครับหมอกลง ตั้งตึ๊บเลย <laughs> ไม่รู้ตายหรือเปล่าเขาไม่รู้นะบินไหมไก่บิน มันอยู่คนละเลนไหมมันบินมาใส่รถฝั่งคนขับ เดี๋ยวมาบอกเลขเนาะนี่วะ ยังไม่เห็นเอาแชร์ไว้ค่อยไปกอดูนะ เลขฝันเหรอเนี่ย อาจารย์บอกให้ดูตัวไหนไว้ ชุด3ตัวฝันได้ตัวเดียวนี่แหละกลับให้ด้วย นะ เห็นไหม บอกจักหน่อยนะจ้าความฝันเอา ก็เลขนี่ไหมเอาบ่เอาเลข เขาไม่ให้เราความฝัน ก็เราไปเมื่อกี้นี่ไงว่าหลวงพ่อฝันว่าเห็นหลวงพ่อไง ก็นะก็เล่าไปความฝันนี่ไหม <laughs> ไปเล่ามันไม่ดีเลยไม่เพ่นิทาน เล่าไปตัวเลขนี่แหละ นั่นแหละ ก็ว่าหลวงพ่อทักมาทำบุญ ก็บอกลงข้างล่างให้นะบอกให้เลยนะบอกล่างด้วยไหม <laughs> บอกล่างเลยนะแค่นั้นแหละก็ขึ้นตัวเลขให้นั่นแหละก็คือคำพูด ถูกไหม ไม่ต้องไปพูดมันไม่ดี เนี่ยประมาณนั้นแหละนะ เห็นแล้วเนาะ ลาวก็ให้แล้วฮานอยเห็นรัฐบาลให้ เหลือ ชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับมันอยู่ในชุดรวยเด้อ นะใกล้วันสักวันจันทร์เดี๋ยวเขามาให้มันอยู่ในชุดรวยนั่นแหละชุดเม็ดเดียวหางเดียว นะ ถ้าใครดูคำว่าเลขฝันนะ น่าจะมองออกอยู่หรอกที่ตัวไหนที่ อยู่ในชุดรวยแล้วมีเลขฝันอยู่ในนั้น นั่นแหละไปจัดเด้อ เดี๋ยวเขาจะอ่านก่อนเพราะฉะนั้นจะ บอกเป็นลักษณะนี้นะ สำหรับคนที่ติดตามน่าจะมองออกนะครับ ลองเอาไปดัดเบิ่งนะ หลังไปทำบุญมาเผื่อมีโชคใหญ่ๆ นะครับ เผื่อมีโชคใหญ่ๆ